ตอนนี้ค่ะ Warner Brothers นะคะเขาได้ปล่อยตัวอย่างแรกของ The Watchers ค่ะ ภาพยนตร์สยองขวัญนะคะ ที่เป็นผลงานกำกับและเขียนบทโดย Ishana Shyamalan ค่ะ เธอเป็นลูกสาวของ M. Night Shyamalan นะคะ ผู้กำกับเชื้อสายอินเดีย คนดังค่ะ เจ้าของฉายาเจ้าพ่อหักมุมนะคะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาเนี่ยมีผลงานภาพยนตร์สยองขวัญเหนือธรรมชาติชื่อดังหลายเรื่องมากๆค่ะ อาทินะคะ The Sixth Sense ค่ะ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็ Unbreakable เมื่อปี สองพัน ค่ะ เรื่องนี้นะคะ The Watchers เนี่ยเขาจะมาเป็นผู้อำนวยการสร้างด้วยนะคะ จากนิยายสุดฮิตค่ะของ เอ เอ็ม Shine นะคะ The Watchers ค่ะ จะบอกเล่าเรื่องราวของมีนาค่ะ รับบทโดย Dakota Fanning นะคะ ศิลปินสาวที่ติดอยู่ในป่าลึกอันกว้างใหญ่ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกของไอร์แลนด์นะคะ ที่ที่ยังไม่เคยมีใครเข้าไปถึงค่ะ เมื่อเธอเนี่ยหาที่หลบภัยได้นะคะ เธอก็ติดเข้าไปในกับดักโดยไม่รู้ตัวค่ะ พร้อมกับคนแปลกหน้าอีกสามคนค่ะ พวกเขาเนี่ยถูกสิ่งมีชีวิตสุดลึกลับค่ะ กำลังตามเฝ้าคอยดูนะคะ แล้วก็สะกดรอยในทุกค่ำคืนเลยนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ เริ่มต้นจากฉากของมีนาค่ะ ที่กำลังฟังเพลงคลาสสิกอยู่นะคะ แต่ทุกอย่างเนี่ยได้เงียบลงอย่างฉับพลันค่ะ จากเสียงประหลาดที่รบกวนจากภายนอกนะคะ และเผยให้เห็นถึงสิ่งชั่วร้ายที่ตามเฝ้ามองพวกเธออยู่ในป่าค่ะ หลังจากที่ Ishana Shyamalan นะคะ เขาเคยช่วยพ่อของเขาเนี่ยกำกับบางตอนในซีรีส์ Servant เมื่อปี สองพันสิบเก้า มาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าถึงเวลาของเธอแล้วนะคะ ที่จะเข้าสู่เส้นทางการเป็นผู้กำกับอย่างเต็มตัวเป็นครั้งแรกค่ะ และก็เขียนบทเองด้วยนะคะ ซึ่งดัดแปลงจากนิยายสุดฮิตค่ะของ เอ เอ็ม Shine ค่ะ ข้อมูลจากเว็บไซต์ People นะคะ พ่อของเธอเนี่ยได้สัมภาษณ์กับทาง The New York Times นะคะ เกี่ยวกับลูกสาวของเขาค่ะ เขาบอกว่าผมรู้ว่าอิชนาจะเป็นผู้กำกับ แต่ผมก็ไม่เคยกดดันเธอ เราทั้งคู่เนี่ยมักจะชอบดูหนังด้วยกัน ซึ่งเธอสามารถเข้าใจสิ่งต่างๆ และเชื่อมโยงทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าหนังที่เราดูมันจะเป็นอะไร เขาให้สัมภาษณ์ชื่นชมลูกสาวเขานะคะ The Watchers ค่ะ นำแสดงโดย Dakota Fanning นะคะ Georgina Campbell ค่ะ Owen Foley Siobhan Hewlett และ Alistair Brammer ค่ะ The Watchers ค่ะ ถือว่าเป็นหนังสยองขวัญเหนือธรรมชาติสุดระทึกนะคะ คุณเนี่ยไม่มีทางเห็นมันค่ะ แต่มันจะเห็นคุณทุกฝีก้าวค่ะ จะสนุกตื่นเต้นแค่ไหนค่ะ คงต้องรอชมกันนะคะ มีกำหนดฉายในอเมริกาวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ ส่วนจะเข้าที่ไทยเมื่อไหร่ คงต้องรอติดตามข่าวสารอัปเดตกันต่อไปนะคะ
Don't you want to know what they are?
It's impossible.